สวัสดีค่ะท่านเจ้าของ Giffarine ทุกท่านนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะดิฉันจะพูดถึงการรับประทานอาหารเสริมให้ปลอดภัยนั่นหมายความว่ายังมีความกังวลในหลายๆท่านว่าจะทานไปทำไมในเมื่อทานข้าวอิ่มก็พอแล้วเคยได้ยินแบบนี้ไหมคะ เนาะบ่อยเลยอาหารธรรมดาธรรมดานี่แหละที่เรากินในชีวิตประจำวันมันก็มีข้อน่ากลัวในสำหรับบางคนอาหารเสริมก็เช่นเดียวกันคนส่วนใหญ่รับประทานได้อย่างปลอดภัยแต่ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะคะ ความเข้าใจคำว่าอาหารเสริมอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นอาหารที่มีประโยชน์เพื่อส่งเสริมสุขภาพมีแนวโน้มในการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต่างๆนะคะแล้วก็มีสารอาหารมากกว่าการกินอาหารที่ท่านเลือกในชีวิตประจำวันโดยเฉลี่ยค่ะ ในกลุ่มที่เป็นสมุนไพรโดยเฉพาะที่มาจากพืชเนี่ยจะมีบางอย่างมีความเป็นยาอย่างเดียวเลยเช่นพวกฟ้าทลายโจรนะคะเราจะกินเมื่อเจ็บคอเมื่อมีการติดเชื้อปกติเราก็ไม่กินกันเพราะไม่ต้องกินป้องกันอยู่แล้วหรืออาหารหลายๆตัวที่มีความเป็นยาอย่างเดียวแต่ก็มีสมุนไพรบางตัวนะคะที่มีทั้งเป็นยาแล้วก็อาหารสุขภาพนั่นหมายความว่ากินป้องกันได้นะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาแยกแยะกันว่าอะไรบ้างแต่ท่านสามารถดูรายละเอียดได้ในคู่มือหน้าปกรูปพีระมิดนะคะกรณีที่ท่านเป็นโรคฉับพลันเช่น นั่งอยู่โอ้ไม่ไหวแล้วปวดท้องนะคะปวดมากขึ้นเรื่อยๆหรือบางครั้งปวดปวดหยุดหยุดปวดปวดหายหายซึ่งอาการปวดท้องเนี่ยมันเหมือนเป็นอาการทั่วไปในชีวิตประจำวันแต่ท่านเชื่อไหมมันเป็นการบ่งชี้โรคหลายๆโรคทีเดียวถ้าท่านปวดท้องบ่อยๆปวดหนักๆปวดขึ้นทุกวันท่านพบคุณหมอเถอะนะคะไม่ใช่อาการปวดท้องอย่างเดียวอาการอื่นๆเช่นเจ็บคอมีไข้มีอาการไอมีเสมหะตลอดเวลาเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกอาหารไม่ย่อยปัสสาวะไม่ได้ถ่ายไม่ออกกลุ่มเหล่านี้เป็นการบ่งชี้ของโรคทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโรคเหล่านี้มีอาการของโรคเหล่านี้อย่ามัวแต่รับประทานอาหารเสริมเพราะบางครั้งอาหารเสริมมันมีความเป็นยามันช่วยได้อยู่แล้วล่ะแต่มันจะช่วยแค่บรรเทาอาการที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้ช่วยรักษาที่ต้นเหตุเพราะฉะนั้นพบคุณหมอดีที่สุดอาหารเสริมกับยาจะมีความแตกต่างนิดเดียวนะคะวันนี้ถ้าท่านเข้าใจแล้วว่าถ้าเป็นโรคต้องพบคุณหมอจะไม่มีข้อโต้แย้งใดๆในคนธรรมดาคนปกติเลือกอาหารเสริมได้เลยนะคะนอกจากนี้นะคะข้อห้ามข้อควรระวังพื้นฐานที่ท่านควรทราบก็คือในระยะตั้งครรภ์เป็นระยะที่คุณแม่จะมีความอ่อนแอมากกว่าปกติเพราะต้องเลี้ยงลูกในท้องด้วยนะคะอาจจะมีการทำงานของหัวใจตับไตอะไรมากกว่าปกติเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นไม่มีความจำเป็นที่ท่านจะต้องให้อาหารเสริมสุขภาพใดๆนะคะคุณหมอจ่ายยาอะไรแล้วก็กินยานั่นแหละนะคะคุณหมอจ่ายวิตามินอะไรแล้วก็กินวิตามินนั่นแหละนะคะไม่จำเป็นต้องให้อาหารเสริมใดๆเพราะอาจจะไปเพิ่มมากเกินไปที่คุณหมอให้ ช่วงให้นมบุตรเป็นช่วงที่คุณลูกเนี่ยรับอาหารโดยตรงจากคุณแม่นะคะถ้าคุณแม่กินยากินสมุนไพรมันออกไปทางน้ำนมด้วยเสมอคุณลูกอาจจะบอกว่าอุ๊ยไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยทำไมต้องได้รับยาได้รับสมุนไพรด้วยจะทำให้ตับทำงานหนักเพราะยาทุกชนิดหรือสมุนไพรที่มีความเป็นยาทุกชนิดมันจะต้องผ่านการทำลายพิษที่ตับเสมอเพราะฉะนั้นช่วงให้นมบุตรนะคะกลุ่มสมุนไพรทุกชนิดห้ามเจ็บป่วยพบคุณหมอเท่านั้นคุณหมอก็จะแนะนำยาซึ่งมีผลที่จะให้ได้ในตอนให้นมบุตรนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า3ปีซึ่งเป็นเกณฑ์เฉลี่ยว่าเรายังไม่ให้อาหารเสริมใดๆแต่ถ้าเกิน3ปีไปแล้วแต่อยู่ในเกณฑ์ที่พูดไม่เป็นเคี้ยวไม่ได้มีความบกพร่องทางสติปัญญาก็ยังไม่จำเป็นต้องให้อาหารเสริมอาจจะเกิดอาการติดคอนะคะ คนเป็นนิ่วในไตซึ่งไม่ได้พบเยอะนะคะอันนี้ท่านต้องแยกให้ออกนะคนเป็นนิ่วในไตเนี่ยเขาห้ามกินแคลเซียมอาจจะต้องห้ามนมห้ามผลิตภัณฑ์ที่มีแคลเซียมสูงทุกชนิดด้วยแต่คนธรรมดาอย่างพวกเราสามารถรับประทานแคลเซียมได้โดยไม่มีสิทธิ์เป็นนิ่วในไตใดๆนะคะไม่เป็นนิ่วในไตเพราะฉะนั้นคนปกติทานได้ตลอดไปค่ะคนเป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ ห้ามทานผลิตภัณฑ์ที่มันไปกระตุ้นการหลั่งน้ำดีผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็จะมีพวกขมิ้นอาร์ติโชกนะคะว่านชักมดลูกคนเป็นโรคจิตโรคลมชักอันนี้จะห้ามกลุ่มอาหารเสริมสุขภาพที่มีผลกับสมองนะคะท่านอาจจะถามว่าแล้วน้ำมันพริมโรสมันมีผลกับสมองอะไรเหรอคำตอบคือยังไม่มีงานวิจัยที่จะตอบได้ชัดว่ามันมีผลกับสมองอย่างไรแต่เราพบว่าถ้าคนเป็นโรคจิตนะคะแล้วรับประทานพริมโรสจะมีอาการกำเริบขึ้นเพราะฉะนั้นก็ห้ามไปก่อนนะคะอื่นๆเช่นพวก L-theanine เนี่ยเป็นสารสกัดจากชาเขียวเป็นกรดอะมิโนจากชาเขียวที่มีคุณสมบัติทำให้สมองผ่อนคลายนะคะจึงมีผลกับคนที่มีปัญหาทางจิตอยู่แล้วก็ห้ามกินร่วมกันห้ามกินคู่กับยารักษาโรคทางจิตเภทนะคะแปะกล้วยล่ะแปะกล้วยถามว่ามีผลกับอะไรกับเรื่องทางจิตไหมไม่มีแต่มันมีผลกับเรื่องโรคทางสมองโรคลมชักเนี่ย เป็นโรคที่เกิดจากสาเหตุทางสมองด้วยนะคะซึ่งเวลาเขาต้องกินยา แก้ลมชักจะมีผลกับแปะกล้วยเพราะว่าแปะกล้วยทำให้ยาแก้ลมชักเนี่ยมันลดฤทธิ์ลงทำให้ฤทธิ์ของยาเนี่ยมันน้อยลงจึงห้ามกินคู่กันคนที่เป็นเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยสามารถรักษาตัวเองทำให้มีเกล็ดเลือดมากขึ้นได้แต่ถ้าในภาวะที่เขาอดนอนภาวะที่เขาขาดอาหารอาจจะกลับมามีภาวะเกล็ดเลือดต่ำได้สังเกตได้ง่ายๆว่าเลือดออกง่ายหรือเช่นเวลาไปทำฟันนะคะท่านเคยสังเกตไหมคะอย่างเช่นไปถอนฟันอย่างเงี้ยคุณหมอจะให้กัดสำลีใช่ไหมคะหลายๆท่านกัดสำลีชั่วโมงเดียวคายออกอุ้ยเลือดหยุดไหลสบายมากแต่มีตั้งหลายท่านกัดไว้ตั้งครึ่งวันพอคายสำลีออกตายแล้วเลือดไหลพลักๆออกมาอันนี้เป็นการยืนยันว่าท่านก็มีปัญหาอาจจะเกล็ดเลือดต่ำเลือดไหลออกง่ายนะคะถ้าท่านเป็นโรคเหล่านี้นะคะ ไม่ควรกินอาหารเสริมเหล่านี้เพราะมันอาจจะทำให้เส้นเลือดของท่านมันบางแล้วก็เลือดออกง่ายเพราะท่านมีเกล็ดเลือดต่ำอยู่แล้วตัวที่ทำให้เลือดแข็งตัวเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วนะคะคนที่มีประวัติเส้นเลือดแตกในสมองคุณหมอก็จะให้ยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้วห้ามกินคู่กับกลุ่มอาหารเสริมเหล่านี้นะคะดูได้ในคู่มือรูปพีระมิดนั่นแหละนะคะโรคตับแข็งแล้วก็โรคตับทุกชนิดที่อยู่ในภาวะตับอักเสบ มีเอนไซม์ในตับสูงนะคะเอนไซม์ตับที่โด่งดังก็คือ SGOT SGPT ส่วนใหญ่พวกเราจะดูกันเป็นแล้วนะคะเวลาได้ใบตรวจเลือดออกมาดูค่าเอนไซม์ตับถ้าสูงเกิน 40 นะคะ 40 IU เนี่ยหมายความว่าอยู่ในช่วงตับอักเสบถ้าอยู่ในช่วงตับอักเสบห้ามสมุนไพรทุกชนิดเลยค่ะทีนี้มาดูกลุ่มอาหารเสริมซึ่งทุกคนสามารถรับประทานได้นั่นหมายความว่าจะเป็นโรคอะไรที่พูดมาทั้งหมดจำอะไรไม่ได้เลยว่าเอ๊ะมันมีข้อห้ามหรือเปล่านี่คือกลุ่มอาหารเสริมทั้งหมดที่ไม่ต้องกลัวทุกคนรับประทานได้ต่อให้กินยาอะไรหรือเป็นโรคอะไรที่ต้องควรระวังไหมกลุ่มนี้ทุกคนรับประทานได้นะคะท่านสามารถตรวจสอบได้นะคะซึ่งเราอยู่มีรายละเอียดอยู่ในโบรชัวร์สินค้าในแคตตาล็อกสินค้าค่ะมาดูตัวที่1ที่เป็นที่นิยมแล้วดิฉันก็นิยมที่จะแนะนำในคนที่มาปรึกษาว่าไม่ค่อยสบายเจ็บป่วยบ่อยๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวป่วยเป็นนู่นป่วยเป็นนี่ถ้านึกอะไรไม่ออกแนะนำตัวนี้เลยค่ะซุปเปอร์วิตค่ะซุปเปอร์วิตก็คือวิตามินรวมผสมเกลือแร่ใส่ปริมาณวิตามิน 100% ของความต้องการของร่างกายคนไทยนะคะถ้าเป็นสูตรซุปเปอร์วิตเอ็มเนี่ย จะเป็นวิตามินรวมที่มีตัวไลโคปีนผสมเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะไลโคปีนคืออะไรไลโคปีนก็คือสารสกัดจากมะเขือเทศมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะเมื่อมันต้านอนุมูลอิสระเขาก็ไปวิจัยต่อว่าแล้วมันเก่งเรื่องอะไรเพราะโดยปกติการต้านอนุมูลอิสระมีหลายวิธีแต่ละตัวมันก็เก่งในแต่ละอย่างไปนะคะเราพบว่าไลโคปีนเนี่ยเขาเก่งในเรื่องชะลอความเสื่อมของเซลล์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเซลล์ต่อมลูกหมากนะคะต่อมลูกหมากเสื่อมเนี่ย มันเป็นการเสื่อมที่ทำให้ต่อมลูกหมากโตขึ้นพอต่อมลูกหมากโตมันจะไปบีบตรงท่อปัสสาวะที่ต่อจากกระเพาะปัสสาวะในคุณผู้ชายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในภาวะต่อมลูกหมากโตเนี่ยบางทีจะมีอาการปัสสาวะกระปิบกระปลอยนะคะหรือปวดปัสสาวะและปัสสาวะไม่ค่อยออกอะไรประมาณนี้เป็นการยืนยันว่าท่านต้องไปตรวจแล้วล่ะนะคะแต่ถ้าท่านได้รับสารไลโคปีนเป็นประจำงานวิจัยบอกนะคะว่ามันช่วยลดความเสื่อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งของต่อมลูกหมากเพราะฉะนั้นไลโคปีนจึงเหมาะอย่างยิ่งในคุณผู้ชายเพราะมันจะมีข้อบ่งชี้เฉพาะเจาะจงในเพศชายมากกว่านะคะแต่คุณผู้หญิงก็รับประทานได้เพราะมะเร็งลำไส้นะคะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือมะเร็งเม็ดเลือดแดงนี่เขาไม่แยกเพศนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะงานวิจัยเกี่ยวกับดูแลผิว ก็พบว่าไลโคปีนช่วยทำให้ผิวพรรณของพวกเราเนี่ยทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยค่ะมีความทนทานต่อรังสี UV มากขึ้นนั่นคือลดความเหี่ยวย่นที่เกิดจากรังสี UV เพราะฉะนั้นไลโคปีนจึงมักนิยมผสมอยู่ในอาหารเสริมที่เกี่ยวกับ beauty หลายๆตัวทีเดียวนะคะสรุปไลโคปีนก็กินได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนั่นแหละเพียงแต่ว่าในโรคที่พบเฉพาะในคุณผู้ชายเนี่ยโรคเกี่ยวกับต่อมลูกหมากเนี่ยมันค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากกว่าเราจึงแนะนำว่าซุปเปอร์วิตเอ็มเหมาะสำหรับคุณผู้ชายแต่คุณผู้หญิงจะรับประทานด้วยก็ได้นะคะส่วนซุปเปอร์วิต W เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงตรงที่ว่าเราใส่ไอโซฟลาโวนซึ่งได้จากจมูกถั่วเหลืองค่ะมารู้จักกับไอโซฟลาโวนนะคะ ในถั่วเหลืองเนี่ยมีสารสำคัญเยอะเลยค่ะมีโปรตีนมีไอโซฟลาโวนแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆถ้าเป็นซูปราวิต W เราเอามาเฉพาะตัวไอโซฟลาโวนไม่ได้เอาโปรตีนถั่วเหลืองมาด้วยนะคะไอโซฟลาโวนคืออะไรก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันนะคะแล้วความเก่งของมันก็คือมันมีคุณสมบัติใกล้เคียงฮอร์โมนของคุณผู้หญิงมีคุณสมบัติช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่กระดูกจึงช่วยป้องกันโรคกระดูกบางในภาวะหมดประจำเดือนเท่านั้นยังไม่พอนะคะในเมื่อมันมีคุณสมบัติใกล้เคียงฮอร์โมนเพศหญิงจึงช่วยลดอุบัติการมะเร็งเต้านมซึ่งเป็นความเสี่ยงเฉพาะของคุณผู้หญิงนะคะอย่างที่คุณหมอตั้มได้เรียนให้ทราบเมื่อกี้นะคะการตรวจแมมโมแกรมนะคะควรจะตรวจตั้งแต่อายุ 40 ปีเป็นต้นไปซึ่งวันนี้ถ้ายังไม่ตรวจแล้วทำไงดีล่ะเราก็กลัวเหมือนกันก็กินไปก่อนนะคะกินซูปราวิต W ไปก่อนแต่ก็อย่างที่บอกไปตรวจดีกว่าเพราะถ้าเป็นไปแล้วมันช่วยอะไรไม่ทันแล้วล่ะแต่การได้รับไอโซฟลาโวนอย่างน้อยๆช่วยลดความเสี่ยงในคนที่ยังไม่เป็นนะคะในสำหรับคุณผู้ชายถ้ามากินซูเปอร์วิต W ล่ะได้ไอโซฟลาโวนแล้วจะช่วยอะไรคำตอบก็คือไอโซฟลาโวนยังมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เกี่ยวกับการลดตะกอนในหลอดเลือดจึงช่วยโรคหลอดเลือดหัวใจด้วยเช่นเดียวกันนะคะสรุปว่าซูเปอร์วิต M หรือ W รับประทานสลับกันไปสลับกันมาก็ได้นะคะรับประทานเพียงวันละ1เม็ดพร้อมอาหารมื้อไหนก็ได้ตัวที่2ที่รับประทานได้โดยไม่ต้องคิดมากเลยซื้อติดบ้านไว้เลยก็คือโคลิน B นะคะโคลิน B คืออะไรโคลีนเนี่ยมันเป็นสารตั้งต้นของอะเซทิลโคลีนซึ่งอะเซทิลโคลีนที่ว่าเนี่ยมันคือสารสื่อประสาทค่ะนี่คือภาพจำลองของเซลล์ประสาทในสมองเซลล์ประสาทในสมองจะมีความแตกต่างจากเซลล์ประสาททั่วร่างกายนะคะเซลล์ประสาทในสมองเนี่ยมันจะมีตัวหัวโตๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวเส้นยาวๆไปต่อกับเซลล์ประสาทอีกเซลล์หนึ่งเป็นอย่างเงี้ยทั่วสมองเลยนะคะซึ่งเวลาสมองสั่งการไอ้เจ้าสารสื่อประสาทที่เรียกว่าอะเซทิลโคลีนเนี่ยก็จะรับคำสั่งแล้วก็วิ่งไปบอกอีกเซลล์หนึ่งแล้วก็วิ่งไปบอกต่อกันทำให้สมองทำงานได้อย่างชัดเจนนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่มีอะเซทิลโคลีนเยอะๆร่างกายจึงสามารถส่งความรู้สึกส่ง คำสั่งหรือมีการเคลื่อนไหวต่างๆได้อย่างเต็มที่จะคิดอะไรก็คิดได้อย่างรวดเร็วเพราะมีการสื่อประสาทได้อย่างเต็มที่นะคะการกินโคลีนจึงถือได้ว่าเป็นการช่วยบำรุงสมองนั่นเองนะคะโคลีน มีอยู่ในน้ำนมแม่ด้วยนั่นหมายความว่าในคุณแม่ที่ให้นมบุตรเนี่ยก็จะมีการส่งผ่านโคลีนไปยังคุณลูกด้วยเพราะฉะนั้นในเมื่อลูกกินได้เด็กๆเล็กๆที่เพิ่งเริ่มโตก็กินได้นะคะ เด็กที่ยังให้นมรับนมคุณแม่ก็กินได้ผู้ใหญ่อย่างพวกเราก็กินได้จึงไม่เป็นเรื่องน่ากลัวแต่อย่างใดในการรับประทานโคลีนนะคะนอกจากนี้โคลีนยังมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการเกิดการอุดตันของไขมันในเลือดจึงมีผลในการช่วยการลดการอุดตันของเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองนะคะเราพบว่าการขาดโคลีนทำให้มีการส่งไขมันไปเกาะที่ตับเพราะฉะนั้นมีโคลีนเอาไว้อยู่ในกระแสเลือดมันจะช่วยส่งเสริมความคิดความทรงจำช่วยระบบสมองแล้วยังป้องกันไขมันเกาะตับด้วยแล้วก็มีงานวิจัยเพิ่มเติมว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์ก็คือการลืมการเสื่อมของสมองอย่างถาวรนะคะอาจจะลืมแบบขั้นรุนแรงถึงขนาดลืมชื่อตัวเองลืมบ้านหรือลืมกระทั่งว่าเอ๊ะข้ามถนนเอ๊ะต้องมองนู่นมองนี่หรืออันตรายคืออะไรเขาจะลืมหมดเลยนะคะเป็นอันตรายมากและสุดท้ายร่างกายจะลืมกระทั่งกลไกที่ว่าจะหายใจทำอย่างไรหัวใจก็จะลืมไปแล้วว่าจะเต้นทำอย่างไรซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างในการยกว่าคนที่เสียชีวิตจากอัลไซเมอร์คือสมองเขาจะหยุดสั่งการเขาจะลืมทุกอย่างนั่นคือขั้นสุดท้ายเราพบว่าถ้าได้รับโคลีนเป็นประจำแม้แต่คนที่เป็นอัลไซเมอร์เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีความเสื่อมของสมองช้ากว่าคนที่เป็นแล้วไม่ได้กินโคลีนสรุปกินได้ทุกคนนั่นแหละสำหรับทุกท่านที่มีชีวิตอยู่ในโลกนะคะกินได้ทุกท่าน ตัวต่อมาก็คือ LC-Vit Plus A เมื่อกี้พูดถึงวิตามินรวมซุปเปอร์วิตก็คือทั้งหมดพูดถึงโคลีนก็คือระบบสมองระบบปลายประสาทคราวนี้มาพูดถึงสายตานะคะสายตาของเรามีระบบการทำงานอย่างไรนะคะเราพบว่าต้องมีแสงผ่านทะลุเลนตาแล้วก็ไปประมวลภาพที่จอตาแล้วก็ส่งสัญญาณขึ้นไปยังสมองนี่คือกระบวนการมองเห็นนะคะซึ่งเราพบว่าสารสำคัญที่มีชื่อว่าลูทีนกับซีแซนทีน2ตัวเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญที่อยู่ที่เลนตาก็คือกระจกตาที่อยู่ข้างนอกสุดของเราเนี่ยแล้วก็ที่จอตาด้วยส่วนวิตามิน A เป็นวิตามินที่ช่วยส่งเสริมการรวบรวมผลในการมองเห็นเนี่ยขึ้นไปยังสมองให้สมองประมวลภาพออกมาสรุป L-Cvit Plus A จึงมีผลในเรื่องของสายตานะคะรับประทานได้ทุกท่านอย่างปลอดภัยเลยแหละลูทีนซีแซนทีนที่บอกว่ามีผลกับกระจกตาแล้วก็จอตาเนี่ยมันเป็นสารสีเหลืองๆส้มๆที่อยู่ในกลุ่มแคโรทีนอยด์นะคะซึ่งในกลุ่มเนี้ย ตัวที่มีลูทีนซีแซนทีนเยอะจะเป็นพวกแครอทกับข้าวโพด เพราะฉะนั้นคนที่กินแครอททุกวันกินข้าวโพดทุกวันมักจะมีสายตาที่แจ่มแจ๋วนะคะ มักจะมองอะไรไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถามว่าแล้วเรากินแครอทได้ทุกวันไหม ในห้องนี้มีท่านใดกินแครอทหรือข้าวโพดได้ทุกวันยกมือเลยค่ะ ไม่มีเลยนะคะ หรือถ้าไม่อยากซื้อ LC Wit นะคะเราก็ไปซื้อแครอทมากินก็ได้ แต่ถ้าอยากให้กินแล้วได้ลูทีนซีแซนทีนเท่ากับที่เราสกัดไว้ใน LC Wit เนี่ยอาจจะต้องกินแครอทวันละสัก3หัวอะไรประมาณเนี้ยคนเดียวนะคะต่อคนนะคะ ดิฉันก็มั่นใจว่าหลายๆท่านก็บอกโอ้ยกินได้สบายจะได้ไม่ต้องมาซื้ออาหารเสริมกินแครอท3หัววันนี้พรุ่งนี้กินข้าวโพดอีก2ฝักวันมะรืนแครอท3หัวอีกวันนึงข้าวโพด2ฝักไหวไหมคะถามจริง